ตอนแรกผมจะเปลี่ยนตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ไปมามันก็ไม่ได้เปลี่ยน นานๆขี่ที
แต่ยังสตาร์ทได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ก็มันก็มีอาการแบบหน้าจอดับเลย
อ๋อ
อื้ออยู่อย่างนั้นอะ สักพักค่อยติด พอขี่ไปสักพักก็หาย ลองดูกัน ทีเดียวติดเลยพี่ไม่มีล้อรอบไม่มีแรงนั้นปึ๊บติดเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ได้เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Tmax นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้นะ ก็ตอนนี้ รถมันก็หลายปีนะครับ แบตมันเริ่มจะไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะ เวลาแบตหมดนะฮะเวลากดสตาร์ทปุ๊บหน้าจอมันจะดับ ติดติดดับดับนะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะแบบกระพริบ บางทีก็กระพริบนะบางทีก็หน้าจอดับไปเลย ดับแล้วก็มันก็ระบบก็รันขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็มัน ต้องเปลี่ยนแบตแล้วแหละเพราะว่ารถคันนี้มันก็3 ปีแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเลย ก็สตาร์ทครั้งแรกนะครับ การวอร์มเครื่องเสียงท่อมันก็จะดังหน่อย เสียงมันจะดังแบบอื้อๆหน่อยนึงพอทิ้งระยะไปสัก ประมาณหน่อยๆทิ้งระยะสักประมาณ1 นาทีอะไรเงี้ย เสียงมันจะเบาลงนะฮะ ก็ตอนนี้เราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนที่ร้านนะร้านแบตเตอรี่นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่มีไหมถ้าวันนี้ไม่มีก็ คงต้องเป็นวันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ก็น่าจะไปหาพี่จี ลองเปลี่ยนดูแต่ตอนนี้ลองไปหาแถวใกล้บ้านดูก่อน ถ้าเกิดไม่มีจริงก็วันจันทร์ก็คงต้องไปหาพี่จีครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านกันเลยเดี๋ยวดูว่าวิธีการ แกะแล้วก็ติดตั้งนี่ยากไหมนะฮะแต่ผมลองแล้วครั้งหนึ่งก็แกะไม่ ถ้าแกะตรงเนี้ยง่ายๆเลย แต่แกะแบตข้างในเนี้ย ยากมากเพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือแบบเฉพาะของมันไง ลองมาดูที่ร้านดูว่าจะมีไหมถ้าไม่มีก็ คงต้องไปหาพี่จี โอเค ลุย นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ ให้พี่ช่างนะฮะมาติดตั้งให้นะครับ อันนี้ก็สั่งร้านจากแบตร้านพี่จีนะครับผม วันนี้ผมไปหาร้านก็ ไม่ค่อยมีนะ พอไม่มีร้านผมก็ <laughs> ทักไปหาพี่จีนะครับ ทักไปก็ได้มาพี่เขาก็มาเปลี่ยนให้ถึงที่เลย นี่อันนี้ก็เป็นที่ผมใช้นะ จะเป็นแบตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัว RR นะครับ ก็ตอนนี้เขาที่เรากำลังจะถอนนะฮะ ถอนแบตลูกเก่าออกมา ก็อยู่ลึกหน่อยของ Tmax ไม่เหมือน XMAX XMAX นี่มันอยู่ข้างหน้านะที่ผมใช้อยู่ข้างหน้าแต่นี่มันอยู่ข้างซ้าย ข้างซ้ายแล้วอยู่ลึกหน่อย ลูกเก่า3 ปี สภาพยังโอเคไหมพี่
ได้
เริ่มไปแล้วใช่ไหม โอ้ ไอตัวเก่านี่มัน 99M เหมือนกันเหรอ มันดูยังไงผมก็ดูไม่เป็น ไม่เห็นมีอะไรบอกเลย
ครับ
11M อ่ะ
แต่ที่ร้านเขาใช้ตัว 9L
อ๋อ 9L
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่า 9L 9L ตลอดนะนี่ผมก็ไม่ได้
อ๋อ ผมก็งงเหมือนกันบางทีก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ก็จะมีที่ร้านก็จะมีตัวชุดหนึ่ง
มี
เป็นแบบเจลมั้ง
โอ้ อ๋อ
ที่ราคา1,000 กว่าบาท
อ๋อ
2,000มั้ง
อ่ะฮะ ไอ้แบตสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกผมจะเอาลูกนั้นแหละคิดไปคิดมาเอ๊ะเดี๋ยวลองใช้นี่ไปก่อน
อันนี้ก็ดี
เพราะอันนี้1,000 กว่าบาท
ไม่ต้อง
1,990 บาท
ไม่ต้อง งบ ไม่ต้องนี่เลยมาก
ใช่พี่เดี๋ยวลองใช้สักปี เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนลองใช้เป็นแบตเจลแบตเจลมันน่าจะแรงกว่านะผมว่า แรงกว่าไหมหรือว่าเท่าๆกัน <laughs>
เปลี่ยนใหม่เลยวะ เดิมดีกว่า ใช้ง่ายกว่าต้อง
ข้างในจะประมาณนี้นะฮะ รถผมมันจอดนานนะ นานๆขี่ที นี่นะครับผม นี่ก็เป็นลูกเดิมนะครับ ของ Tmax ลูกเดิมก็ใหญ่ เท่าๆกันเลยมั้งเนี่ย
ทราบกัน
เท่ากันเลยเนาะ หนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาด แล้วก็อันนี้ แบตลูกนี้ก็3 ปี ถ้ารวมปีนี้ก็3 ปีก็ของนี้ของเดิมนะครับผม อันนี้ลูกใหม่ เดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งกันเสร็จนะครับดูว่ามันจะมีอาการแบบ อึกอึกอักอักมานะ
ใส่ลำบาก
ใช่พี่ซองเล็กนิดเดียวเอง
มือใหญ่
ตอนนั้นผมลองถอนไม่ได้ผมใส่คืนแม่เลย
มือคนใหญ่
อืม
ก่อน วันก่อน วันก่อนไป ถอดไอรอน
อืม
ไม่เคยถอด
เป็นไงพี่ยากไหมยากกว่านี้อีกเหรอ
ไม่ยาก แกะหลายอย่าง
อ๋อเขียนหลายอย่าง
เพราะชิ้นนี้มัน มีแปะนี่แล้วก็จะมีตัวเสียบ USB ครับที่มันเป็นตัวเสียบไอตัวดูดบุหรี่
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
อ่าฮะ
แกะแล้วก็จะเป็นกิ๊บ
อือฮึ
ถอด รุ่นใหม่ๆถอดง่ายสุดละ
ไอตัวไอรอนนี่คือตัว2016เลยพี่
ใช่16 10เอ้ย
อ๋อ
16ครับ
ตัวเก่าไอตูด
ตัวเก่าก่อน
ตูดกลมเหรอไอตูดแหลมอะ
ที่มันหน้า อุลตร้าแมนมันจะเป็น
อ๋อที่มี
กุญแจ
ไอที่มีไฟกลมๆอะใช่ไหมตรงข้างหน้าเหรอ
แล้วก็ อุลตร้าแมนที่เขาเรียกว่าเป็นอุลตร้าแมนอ่ะ
อ๋อน่าใช่แหละมั้ง
อุลตร้าแมนแล้วก็จะเป็นไอรอนอันนั้นเขาก็เรียกว่าไอรอนแล้วแต่อันนี้มันเป็น gen ใหม่คือเป็น
อ๋อ
keyless ล็อก
อ๋ออ่าฮะ <laughs> มือใหญ่เข้ายาก
มือใหญ่
ตอนแรกผมจะเปลี่ยนให้แต่เดือนที่แล้วแล้วไปมามันก็ไม่ได้เปลี่ยน นานๆขี่ที
แต่ยังสตาร์ทได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ก็มันก็มีอาการแบบเวลาแบบวันไหนหนาวๆอย่างเงี้ย มันจะมีแบบหน้าจอดับเลย
อ๋อ
อื้ออยู่อย่างนั้นอะ สักพักค่อยติด พอขี่ไปสักพักก็หาย ก็ตรงนี้นะผมตั้งเสร็จแล้ว เราจะมาลองดูกัน
ดีชื่น
ทีเดียวติดเลยพี่ไม่มีล้อรอบไม่มีแรงนั้นปึ๊บติดเลย ติดแล้วนะครับ ก็ติดง่ายเลย โอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ขอบคุณร้านพี่จีนะครับ ที่มาเป็นธุระให้ อันนี้ก็เป็น กล่องใหม่ อันนี้แบตลูกเดิม พอดีไป อันนี้ลูกเดิมเราจะเก็บไว้ลองชาร์จดูนะฮะ เอ้ยโหโคตรหนัก ลูกนี้เนี่ยประมาณ 5-6 โลได้มั้งเนี่ย อันนี้โอนได้ที่พี่เลยใช่ไหม
ได้ครับ เดี๋ยว ประกอบให้ก่อน
ได้พี่อ๋ออันนี้น็อตสำรองเหรอพี่
ใช่น็อตของตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่
แล้วผมเอาไอ้ตัวใช้ติดรถมาเนี่ย
อ๋อ โอเคพี่ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ไม่มีอาการ สะดุดแล้ว